ฝากถึงผบตร ผู้การจังหวัดนนทบุรี ผู้กำกับสพอ.บางบัวทอง และตำรวจไซด์ไลน์ทั้งหลายนะ ไอ้พวกที่กินเงินภาษี และอยู่ไปวันๆนะครับถ้าไม่ใช่คนใหญ่คนโต คดีไม่ออกข่าวกี่ร้อยกี่พันคดีแล้วที่ปล่อยผ่านเฉยแฉะ ไม่สนใจประชาชนนะครับ เครื่องแบบที่ใส่อยู่ฮะโรงเรียนตำรวจได้สอนหรือเปล่า ว่าพิทักษ์สันติราษฎร์อ่ะคือถ้าไม่มีเงิน ถ้าไม่มีชื่อเสียงคือคดีมึงก็กี่ร้อยกี่พันคดีช่างมันคือผมเนี่ยนะฮะอัดอั้นตันใจมากนะครับ ไปแจ้งความนะนี่สพอ.บางบัวทองนะโดนลักทรัพย์นะครับ ตำรวจโทรมาบอกเดี๋ยวจะไปดูกล้องนะฮะวันแล้ววันเล่าก็ไม่มานะฮะอ่ะอีกวันหนึ่งโทรมาเข้ามาหา และแนะนำนะครับกล้องอยู่ที่ถนนนะ บอกว่าไม่มีกล้องนะ แล้วก็กลับไปเลยนะ และแนะนำนะครับให้ผมเนี่ยไปติดกล้องวงจรปิดที่ร้านนะครับทั้งทั้งที่กล้องเนี่ยของเทศบาลก็อยู่หน้าปากทางนะครับ คือมันเป็นการทำงานที่ คือกูจะกูแบบกูมาไปอย่างนั้นน่ะคือที่ขับมาก็ลดภาษีของประชาชนนะ คือมีมีจิตสำนึกที่จะทำอะไรเพื่อประชาชนไหมหรือว่ารับใช้ไอ้พวกนักการเมืองอย่างเดียว หรือว่า กูใส่เครื่องแบบเนี่ยเครื่องแบบไม่ได้ไม่ได้ยึดโยงอะไรฮะคือ เดี๋ยวนี้คนเขาไม่ไปเรียนตำรวจกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมีไอ้คนอย่างพวกท่านนี่แหละครับ ทำงานไปวันๆนะฮะ ชาวบ้านเดือดร้อน เศรษฐกิจไม่ดีคนลักขโมย แทนที่จะมาแก้ปัญหานะกี่ร้อยกี่พันคดีแล้วที่พวกมึงไม่ทำนะฮะกองไว้ตรงนั้นนะ คือถ้าไม่ออกข่าวหรือว่าถ้าไม่ใช่ลูกลูกท่านหลานเธอผู้มีอิทธิพลมึงก็จะไม่ทำคดีให้ใช่ไหม มาถึงอ้าวติดกล้องวงจรปิดแล้วกูจะมีตำรวจไว้ทำไม นะฮะองค์กรตำรวจแม่งต้องเปลี่ยนได้แล้วไอ้คนพวกเนี้ย ซื้อเข้ามานะซื้อตำแหน่งเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มึงทำงานอย่างเงี้ย มึงทำงานอย่างเงี้ย มึงยิ่งกว่ารปภ.อีกโอ้โห ไอ้ห่ามีมาดูที่เกิดเหตุอ้าวมึงไปติดกล้องวงจรปิดเอา นี่เหรอวิธีการทำงานของตำรวจ อย่าบอกว่าตำรวจไซด์ไลน์หรือตำรวจมืออาชีพเลยนะครับ ให้สถานะไหนยังไม่ได้เลย ฝากพี่น้องช่วยแชร์ด้วยนะครับแชร์ให้มันถึงองค์กรตำรวจถึงแม้จะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ก็ขอระบายหน่อยนะครับคือเราไม่มีชื่อไม่มีเสียงนะ คือพอ พี่น้องหลายๆคนก็คงเป็นเหมือนกันนะครับ คือไม่มีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยคือจะคดีจะเงียบจะจบ และโจรแม่งก็ลอยนวลทั่วบ้านทั่วเมืองนี่เหรอครับ ยังเรียกตัวเองว่าเป็นตำรวจอยู่ไหมคือถ้าไม่มีเหรอไม่มีแล้วก็คือกูไม่ทำ นะนายไม่จี้ตูดกูก็ไม่สน จิตสำนึกมีอยู่บ้างไหมครับไม่มีหรือว่ายังไงเรียนมาหรือเปล่าหรือว่า อย่าให้พูดเลยนะครับ จิตสำนึกไม่มีจริงๆนะครับโหผมโคตรอัดอั้นเลยนะฮะ แม่งมาถึงไม่ถึงห้านาทีแม่งบอกให้ผมไปติดกล้องวงจรปิด ดูแม่งดิ นี่เหรอที่คือที่พึ่งประชาชน โห